สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องบุรี and Fun Family กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเฮ้ยไม่ใช่เสียเวลาดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วเราไปยิงกันก่อนเลยครับ ยิงกันเลยยิง โอ้โห นี่แน่ เฮ้ยใครยิงเราอยู่ตรงนั้นน่ะ มีเพื่อนแล้วค่อยอุ่นใจนะทุกคน นี่ไง โอ้โห มันยิง มันไวมากเลยอะ นี่แน่ นี่แน่
Double kill.
<laughs> หนีไม่พ้น หรอก
Good job.
ใช่ไหมครับทุกคน งั้นเราอะไปกันต่อกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ขอเอาปืนนี้ดีกว่า งั้นเราไปตรงนั้นดีกว่าครับทุกคน เราอาจจะบุกไปเลยนะเพื่อน ได้เลย ไม่ใช่มีเวลามาส่องกล้องแล้ว งานนี้เราอะจะเอาจริงแล้วนะครับทุกคน อุ้ย มันยิงมาแล้ว มันยิงมาโอ้ย เราก็ไปดีครับรออะไร นี่แน่ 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 ยิงที่คนที่อยู่ใกล้ๆก่อนดีกว่าครับทุกคน นี่แน่ คน
First blood.
น้อย เอาไอ้นี่หลบเก่งนี่ว่า อย่าหลบเก่งสิ นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นเราไปกันเถอะเพื่อน มันขึ้นบันไดไปแล้วมา ดีนะผมฉลาด เอาแล้วมันหายไปไหนอะ
Enemy spotted.
หน่อยแน่ นี่แน่ นี่แน่
Double kill. Triple kill.
ไงครับทุกคน ผมเก่งไหม ผมฉลาด เมื่อกี้เห็นแวบๆ ถ้าเกิดผมไม่เห็นนะป่านนี้พวกเราโดนยิงแล้วใช่ไหมพวกเรา ใช่แล้วได้ฉลาดมากเลย
Resources here.
ธรรมดา <laughs> อย่าพูดธรรมดากับใครเด็ดขาดครับทุกคน เหมือนกับการกวนคนอื่นนะครับผม
Resources here.
งั้นเราไปสู้กันก่อนดีกว่า ไปครับทุกคนไปกันเลย let's go คนอยู่ไหนเนาะเฮ้ยบ้านหลังนี้เราไม่เคยเห็นเลยอะ เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย บ้านหลังนี้อะ เฮ้ยตรงนั้นไงคน โอ้โห รู้สึกเหมือนว่ามีคนยิงเราอยู่นี่แน่นี่แน่จะแข่งยิงกับเราเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ยนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห มันไม่ยิงเว้ย เฮ้ย ice wall มันมีด้วยเหรอเนี่ย อย่างนี้ต้องเพื่อนจัดการ โอ้โห ice wall แตกแล้วนะน้อง
Double kill.
ไงล่ะ ให้ดูซะบ้างว่าใครใหญ่กว่ากัน มา งั้นเราจะแข่งเป็นครั้งสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย มา
Resources here.
โอ้โห
Resources here.
สถานที่นี้คือสถานที่แห่งใดหรือ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆ ฉันก็วาร์ปมาเฉยเลย อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นเราไปสู้กันก่อนดีกว่าครับ ไปกันเลย มันอยู่ไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไปกันดีกว่า เฮ้ย ระวังโยนยิงนะเพื่อน ยิงอะไรเราก็บุกไปเลย นี่แน่ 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 คิดว่าสาวๆฉันน่ะ จะอ่อนค่อยเหรอฮึก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ชอบอ่อนค่อยใคร นั่นไง นี่นี่ ice wall เพื่อน อีกแล้ว
First blood.
คิดว่า ice wall ของแกจะได้ผลเหรอ นี่แน่
Double kill.
ไงล่ะทุกคน เห็นไหมผมชนะครับทุกคน และใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค และสำหรับคลิปนี้อะผมอะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย